สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูผลงานของ นิวทริแพน ฉีด นิวทริแพน เดือนละหนึ่งครั้งถึงสองครั้ง แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ เพราะว่าเราปลูกไว้กินเองที่บ้านไม่ได้ปลูกเพื่อเศรษฐกิจ ยอดออกแตกงามมากแทงช่อ ช่ออ่อนออกมานะครับ ปีนี้มะม่วงไม่ออกดอกออกผลนะครับ เราเลย ต้อง ให้อาหารเขาหน่อยเพราะว่าบรรยากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ผลที่ได้ก็คือ แตกหน่อ ใหม่เยอะแทงช่อดอก นะครับ ปีหน้าหวังว่าคงจะได้ กินมะม่วง ที่ปลูกไว้เองหลังบ้าน แล้วก็ ดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ของ อ่าตัว นิวทริแพนนะครับ เราก็ใช้สูตรธรรมดาครับ เอ็น พี เค ผสม เอ จี นะครับ แคลเซียมโบรอน ปกติตามสูตร นะครับ ที่ ส่งต่อกันมา ยอดนี้หนักมาก หนักจนกิ่งเอาไม่อยู่ ต้องโน้มลงมา ต้องใช้ลวด ดึงไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวกิ่งมันจะหักครับ เวลาลมพัดแรงๆ ช่วงนี้หน้าร้อน ดอกมะลิอยู่ใต้ต้น แต่ก็ได้รับ อานิสงส์จากการฉีด ไปด้วย ดอก ใหญ่มากครับ กลิ่นส่งกลิ่นหอมทุกเช้า ไหว้พระ นี่ครับ ดอกเห็นไหมครับ เห็นมดไต่ไหม ไม่มีสารเคมีครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมี นิวทริแพนฉีดได้โดยที่ไม่ไปกระทบกับกับพืช หรือสัตว์เลี้ยงนะครับ เห็นไหมครับ มดไต่ได้ปกติ นี่เลย อ่า นี่เห็นไหมครับ ดกมาก นี่ดอกมะลิ ปลูกไว้ นี่มาดูต้นหม่อน ต้นหม่อน ต้นหม่อนก็นี่ครับ พอดีต้นหม่อนเพิ่งตัดไป ก็ แตกใบแตกกิ่งออกมา เยอะไปหมด เป็นพุ่มเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวต้องมาดูแล เพราะว่าเดี๋ยวช่วง หน้าร้อนนี่ฤดูฝนฤดูร้อน เนี่ยครับ โอเคครับ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่าง สำหรับเพื่อนๆที่ อยากได้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแบบธรรมชาตินะครับ ไปใช้เป็นปุ๋ย ฉีดพ่นทางใบ รับรองครับ ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านจะประทับใจ สูตรถามอัพไลน์เลยครับ ขอบคุณครับ